ายฟ้าจูเนียร์ หรืออะไร
ชุดเดียวกันนะครับที่มันแตกนะครับ
สายฟ้าจูเนียร์หนึ่งใช่ไหม ดูบั้งไฟนะครับดูด้วย
โอ้คน
ดูทิศทางด้วยนะครับดูทิศทางด้วย
โอ
หอดกูบนอหอดกูบนอ้ย่าหยุดหยุดหยุดเนี่ยเก่ง
รุนแรง โอ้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 
นี่นะท่านที่บอกว่ามั่นใจวิ่งออกเยอะๆเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับ
นั่น ตะไลหมื่นประมาณ30บั้งนะครับ
ความปลอดภัยมาก่อนนะครับให้ดูครับเมียนกู้ไปแล้วมันถือว่าขึ้นแน่นอน
ได้ยินวางสั้นนะครับ ใช่อยู่ไกลนะครับบั้ง เฮี้ยงนะพี่